ผมจะมาเล่าเอฟเฟกต์ หลังจากวันนั้นที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม ไม้ประดับมารวมกลุ่มกันนะครับ ก็เป็นในทิศทางที่ดี นั่นคือ สื่อหลายสำนัก ก็ชวนไปดีเบต บางที่ก็สัมภาษณ์เดี่ยว นะครับ แต่สิ่งที่ พบก็คือว่าสื่อที่ ชวนไปสัมภาษณ์หรือดีเบต ล้วนส่วนใหญ่จะทำงานแบบฉาบฉวย ซึ่ง ให้เวลานาทีสองนาทีและเล่านโยบาย ซึ่งมันไม่ได้อะไรเลย นโยบายของกทมเยอะแยะ สรุปให้เหลือหนึ่งนาที <laughs> สองนาที มันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็นไปไม่ได้ ผมก็อยากจะสื่อสารกับ คนกรุงเทพว่า ในการ ลงเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพของผมเนี่ย มันมีเป้าหมายใหญ่กว่านั้น นั่นคือ การ ไปลง สมาชิกสภาผู้แทนหรือตั้งพรรคการเมือง ผมเชื่อว่า ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้ แม้ผมเนี่ยจะพยายาม ยืนยันยืนหยัดว่า กรุงเทพเปลี่ยนได้แต่ต้องเพิ่มอำนาจผู้ว่า แต่ทุกครั้งที่พูดตรงนี้เหมือนกับว่า สื่อมักจะถามว่ามันแก้ได้เหรอ มันไกลไปไหมมันนานไปไหมอะไรประมาณนี้ ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยผิดมาก เพราะว่าอะไร วันนี้เนี่ยลงสมัครผู้ว่าเพื่อจุดประเด็นว่ากทมเนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงๆแต่ต้องเพิ่มอำนาจผู้ว่า อ่ะเขาบอกก็ผู้ว่าอยู่ใต้อำนาจของกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่หรือ ใช่แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราเข้าสู่การเมืองระดับชาติ ผมจะริเริ่มริเริ่ม เปิดแนวคิดตั้งกระทรวงมหานคร เมื่อเราตั้งกระทรวงมหานครทีนี้เราดูแลกรุงเทพได้เราจะไม่ under กับกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหานคร เพื่ออะไร เพื่อจะพัฒนาเนี่ยกรุงเทพให้มันเจริญวันนี้ช้าโคตรช้าไปดูนโยบายได้เลย สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปี นโยบายที่หาเสียงแต่ละครั้งไม่ได้ไปไหนพายเรืออยู่ในอ่าง ไปดูได้เลย